เตรียมตัวไง
ครับผม
คะ
ครับสำหรับกันครับก็เอ่อตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสเล่นละครเวทีนะครับเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็แล้วก็จะบอกว่าภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสเล่นสี่แผ่นดินครั้งนี้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นจะบอกว่าเป็น นวนิยายใช่ไหมที่เป็นวรรณกรรมวรรณกรรมที่มีคุณค่ามากๆกับกับคนไทยนะครับผมแล้วก็เอ่อจะบอกว่า ยากครับกับการที่ต้องมามาฝึกฝนกับสิ่งใหม่ๆที่เราเราเราไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมก็ก็ยากแล้วก็รู้สึกว่า พยายามแล้วก็ตั้งใจเต็มที่กับกับครั้งนี้มากๆ
มีเองก็เป็นเป็นละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตเหมือนกันนะคะแล้วก็เอ่ออยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากจะเล่นละครเวทีแล้วก็เคยเป็นคนดูแล้วก็นั่งนั่งดูที่เล่นแล้วก็อยากมีอารมณ์ร่วมกับเขาตอนนี้เราก็ได้เป็นคนที่ ดูละครแทนให้คนดู ก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็ถือเป็นวรรณกรรมที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะของคุณฤทธิ์ซึ่งครบหนึ่งร้อยปีพอดี ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่ได้มาดูแล้วน่าจะได้ข้อคิดแล้วก็นำไปใช้แบบได้เยอะมากๆ
คุณต้าล่ะคะเด็กสุดเลยในนี้แต่เสียงนี่หืม
ค่ะ
เสียงไม่เด็กเลยฮะเสียงไม่เด็ก
เสียงไม่เด็ก
ก็ หนูคิดว่ายากค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยทำงานเรื่องการแสดงมาก่อนค่ะ แล้วก็ยังไม่เคยทำหรือว่าแสดงละครมาก่อนค่ะ ก็ต้องค่อยๆเรียนกันไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่หลายอย่างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูอยากจะทำให้ดีที่สุดเต็มความสามารถค่ะ เพราะว่าหนูอยากทำงานด้านนี้มานานแล้วค่ะ
หนุ่มๆมากดีกว่า
ก็จริงๆผมก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของสิงโตครับ ก็ตื่นเต้นนะครับเหมือนพี่กันเหมือนพี่มัดหมี่ บังหน้าน้องหรือเปล่า เหมือนทุกๆคนนะครับ แล้วก็คือเรื่องนี้ก็ต้องทั้งแสดงด้วยแล้วก็ คือต้องทั้งร้องด้วยครับ ก็เลยต้องฝึกฝนมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับละครเวทีเรื่องนี้แล้วก็ด้วยเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาซึ่งมีความเข้มข้นแล้วก็เป็นอมตะมากๆ เรื่องนี้เราเลยถึงเต็มที่มากๆเลยครับทุกคน
คุณตา
ครับของของตูมตามเองก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกครับแล้วก็เป็นอย่างที่การบอกครับเป็นเป็นความรู้ใหม่ๆ แล้วก็เป็น เป็นสิ่งใหม่ที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายครับแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็คือ สำหรับตูมตามถือว่ายากมากครับถือว่ายากมากแล้วก็ต้องแบบ ขอคำแนะนำจากพี่ๆที่ที่มีประสบการณ์แล้ว แล้วก็ต้องฟังแล้วก็ต้องแบบ เรียนหลาย ๆ อย่างเหมือนกันครับ แล้วก็ เหมือนแบบเป็นเป็นก้าวแรกเลยครับสำหรับเรื่องของการแสดงเรื่องของการร้องเพราะว่า มันจะไม่เหมือนกันกับการร้องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับละครเวทีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็คือ รวมไปถึงเนื้อเรื่องแล้วก็ วรรณกรรมเรื่องนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็คือเป็นเรื่องที่ เราอาจจะดูว่าเรียบง่าย แต่ว่า ในนั้นมีหลากรสหลายหลายอารมณ์หลายความรู้สึกครับแล้วก็สะท้อนถึงสังคมจริงๆครับอยากให้ลองติดตามดู
ค่ะเป็นละครเวทีเรื่องที่สอง
ก็เรื่องที่สองก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ทุกเรื่องจริงๆ จริงๆแล้วมันก็ใหม่ทุกรอบเลยนะครับที่เล่นก็คือว่า ตัวละครมันต้องมีหนึ่งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ตั้งใจเต็มที่เหมือนเดิมครับแล้วก็ ไม่คือคือไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องสอนแล้วเราจะนิ่งนอนใจว่าเฮ้ยเราเคยผ่านมาแล้วเราประมาทไม่ใช่เราก็เต็มที่กับน้องๆเหมือนเดิมนะ ครับผมก็แล้วก็เป็นวรรณกรรมที่ดีมากๆของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับแล้วก็ ครับครับ ครับแล้วก็จะสอดแทรกพวก ประวัติศาสตร์เข้าไปครับผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมีการปฏิวัติยังไงบ้างนะครับพวกเราก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมเรียน acting ทุกอย่างเลยครับ ก็อยากฝากละครเรื่องนี้ด้วย
เนี่ยเป็น เป็นการรวมรุ่นน้องเดอะสตาร์ทั้งสี่เวทีอยู่ด้วยกันเลยเขาบอก
เป็นพี่ใหญ่สุด
เป็นที่ใหญ่สุด
จริงเลย
<laughs>
ก็จริงๆก็ เอ่อก็แนะนำน้องๆบ้างได้บ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่ของผู้กำกับเป็นหน้าที่ของพี่บอยที่จะต้องเอ่อป้อนข้อมูลต้องบอกว่า
ทำเสียงหล่อ
อะไรยังไงเป็นหน้าที่ของพี่บอยแต่ว่าเราก็คอยบอกน้องๆแบบเฮ้ยอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้นหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ย ให้กำลังใจน้องให้กำลังใจน้อง
สามห้า สามห้าหกเจ็ดค่ะสี่แก้มชวนแก้มมาไหมคะ
ชวนแก้มมาเฮ้ยแก้มจะเป็นแก้มจะเป็นใครวะ
<laughs>
แก้มจะเป็นใคร
จะได้แบบรวมทีเดียวสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออก็ก็ก็น่าสนุกนะครับถ้าเกิดมีแก้มก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
เฮ้ยหรือว่าแก้มแก้มแก้มจะเป็นพลอย
เปิดด้วยเปิดเปิดเปิดด้วยเพื่อนดาว
<laughs> แก้มจะเป็นพลอย
แต่แก้มมาเล่นพี่แก้มมาเล่นเป็นน้องออสไม่ได้นะ
เออ
ทำไมฮะ
พี่แก้มโตกว่าโตกว่าออส
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคน
ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่า
ค่ะ
เฮ้ยแค่แค่แค่สีผิวก็ไม่ได้นะ
อุ้ย
โอ้ย ล้อเล่นล้อเล่น
ฝากฝาก ให้ติดตาม
โอเคครับอ่าก็เป็น วรรณกรรมที่คลาสสิกมากๆนะครับก็นำมาเป็นละครเวทีครั้งแรกแล้วก็เป็นการฉลอง ครบรอบร้อยปีของของตอนนี้ใช่ครับแล้วก็พวกเราก็เต็มที่มากๆกับ ละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่คลาสสิกมากๆแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยน่าจะแบบว่า มีมุมมองมีทัศนคติใหม่ๆให้กับประเทศไทย ไม่มากก็น้อย
อะไรนะ
ไม่เคยทำครับกับการแสดงละครเวทีครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ รู้สึก รู้สึกแล้วก็รู้สึกแล้วก็ภูมิใจมากที่เป็นสี่แผ่นดินครับเพราะว่าเป็นเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่านะครับสำหรับผมและก็ในชีวิต ก็อยากจะบ่นว่าทำไมตัวเองเหงื่อเยอะขนาดนี้ครับทำไมตัวเองแบบเหงื่อเหงื่อเยอะห้องแอร์ก็เหงื่อตลอดเวลา แต่งตัวแบบมีชุดเยอะๆหรือว่าชุดที่แบบนิดเดียวก็เหงื่อออกตลอดเวลา ทุกวันนี้ก็นี่ครับข้างในนี้เต็มไปหมดแล้ว ครับมีที่อยู่ซับในครับก็รู้สึกว่า คนที่ที่เขาดูแลเรานะครับไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่านักแสดง กันเชื่อว่า กระดาษทิชชู่ที่หมดเนี่ยมันหมดตั้งแต่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อครับนี่นี่เป็น ที่ที่ออก ซึ่ง ก็เปลืองมากครับกับการใช้กระดาษทิชชู่ เยอะมาก ก็เกรงใจครับเกรงใจพี่ๆทุกคนก็ก็บอกขอบคุณมาก ทุกคนที่แบบดูแลกันคอยช่วยเหลือคอยให้น้ำให้กินนะครับผมก็พยายาม พยายามให้ให้เหงื่อมันออกน้อยๆแต่ว่า ก็
แฟนคลับเขารู้ไหมคะความลับของเราเรื่องนี้
โอ้รู้ครับเพราะว่าออกงานจ้างเนี่ยคือทุกคนที่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยจะเตรียมทิชชู่เลยครับ ใครได้เช็ดปุ๊บเนี่ยก็ขอกระดาษทิชชู่คืน อะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรู้เขาจะรู้ว่าเราซ่อน กระดาษของเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่ครับเขาก็รู้ว่ามีคนแบบขี้ร้อนมาก ครับสวัสดีครับGUN นะครับ เอ็น เจ เนอร์ครับผมก็รับบทเป็นคุณเปรมครับในละครเวทีเรื่องแรกใน
ถ้าทางเมย์น่าจะมีลูกสักที
โอ้ตื่นเต้นมากครับคือตอนแรกที่ได้รู้ว่าได้เล่นละครเวทีเนี่ย ตื่นเต้นดีใจแล้วก็ภูมิใจแต่ว่า พอเรารับทราบจากรุ่นพี่เดอะสตาร์เราอย่างพี่โตโน่หรือว่าหลายๆคนที่เราได้เห็นว่าเขาผ่านละครเวทีชีวิตเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วก็ฝึกฝนหนักจริงๆครับกับละครเวทีแต่ละเรื่องที่ ที่ได้เล่นมาก็ก็เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมรับมือกับการฝึกฝนหนักๆแล้วก็คิดว่าเราคงจะได้อะไรกลับมาเยอะเยอะมากๆกับการเล่นกับการการเล่นละครเวที
ปกติเป็นคนร้องเพลงอยู่แล้ว
ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าคือการแสดงเนี่ยนะครับเราเรายังไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเรามีกับ น้อยแล้วก็ผ่านการแสดงมาแล้วแต่ว่าการร้องเพลงเนี่ยต้องเริ่มเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าการร้องเพลงแบบปกติเนี่ยที่เป็นเพลงป๊อปเนี่ยก็จะมีการใช้ใช้คอแต่ว่าพอเป็นละครเวทีปุ๊บเนี่ยก็จะใช้ใช้ท้องใช้ท้องร้องตลอดแล้วก็รู้สึกว่า มันยากครับคือเราต้องต้องฝึกมาเรื่อยๆแล้วก็พอเราโปรเจกต์ได้เราก็รู้สึกว่า มันมันได้ผลจริงๆเพราะว่าละครเวทีแต่ละรอบเนี่ยมันเล่นเยอะมากถ้าเกิดเราใช้คอเนี่ยมันจะเจ็บคอแน่นอน พอใช้คอปุ๊บก็รู้สึกว่ามันก็ ช่วยเราได้เยอะมาก
อย่านะฉันเปิดนมไม่ได้ลูกฉันอยู่ไหน
ๆเอ่อเคยมีครับเพราะว่า
เรียกไม่มา
ว่าได้เล่นปุ๊บเนี่ย ก็ไปเรียนกับสาวของน้อยแล้วว่ารู้สึกว่าจะทำควรจะทำไม่ได้ก็เลยแบบว่าเลยเปิด
จ๋าขาวขึ้นบ้าง
ละครสี่แผ่นดิน ได้เห็นบรรยากาศต่างๆ เห็นภาพชัดเจนมากครับแล้วก็รู้สึกว่า ซึมซับกับการที่สุดจริงๆครับเพราะว่าได้เห็นคุณเปรม
ไม่ไม่ไม่
พี่ตุ้ยได้
ไหน
หล่อมากๆก็ประทับใจกับ
จ๋าดำวะ
กับเรื่องต่างๆ
จ๋าดำจ๋าตลาด
ตลอดสี่แผ่นดินด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็น
โอ๊ยตายแล้ว
ที่ให้คุณค่าจริงๆครับคุณค่ากับสังคมไทย
อีเจไปนั่ง
ไทยที่
ไปนั่ง
ยึดมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปด
เข้าใจเลย
ว่าใครที่ได้มาดูเนี่ยผมเชื่อว่าได้รับได้รับอะไรเยอะมาก ความเป็นไทยแล้วก็รู้สึกว่า
ทำไมแต่ว่าพอเราใหญ่จะนั่งได้ไง
ที่ที่รักมากรัก
เรื่องตัวเอง
ไม่ว่าจะกี่แผ่นดินก็ตาม
ฉันน่ะคลอดตอนแปดเดือน ไม่ได้ทำ
อ่า ไม่เกรงครับคือมันมีคนที่น่ารักมากเวลาที่ ตอนแรกตั้งแต่แรกที่เจอเนี่ยก็
ไม่ได้ออกไปไหน
อัธยาศัยดีครับ
ฟังเทป
เป็นกันเองแล้วก็สนิทกันตั้งแต่วันแรกก็คือ
สามี
เขาจะเป็นคนที่
แต่ตอนนี้ไล่
คือกันชอบชอบแกล้งเขาด้วยเวลาที่แบบบางทีเข้าฉากกันปุ๊บเนี่ย เวลายังไม่เข้าแบบ เข้าบทเนี่ยชอบแบบเรียนร้องต่างๆก็จะแบบชอบแกล้งเขา เราโดนครูด่าแต่ก็โดนครูด่าตลอด สนิทกันครับสนิทกันครับแล้วก็พอรู้สึกว่า พอเขาเป็นเป็นแม่พลอยของเรา ในเรื่อง รู้สึกว่าเรากันรับส่งกับกับกับมันมีได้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 เยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อรักรักแม่พลอยคนนี้จริงๆใช่ครับรักแม่พลอย
แล้วแกแกไม่ใช่คน
รักตัวละครในเรื่องคือเราเป็นคุณเปรมในเรื่องไงครับ
กว่าจะรู้ตัว
เนี่ยแล้วก็รักแม่พลอย
ก็แกแล้ว
ครับ
มันจะค่อยๆ
อาครับ
เออ
อา ครับ ครับก็ก็มีครับก็มีเขินครับ เออด้วยด้วยความที่ด้วยความที่เราตอนที่เราตอนที่เราเข้าไป ไปฉากกอดอะไรเงี้ยก็คือเราเราไม่ได้คิดว่าร่างกันไปกับมัดหมี่ไงครับก็เลยคิดว่าเป็น
แกก็เอาสองคนรวม เอาคนนี้ก็ต่อ
เออกอดแม่พลอยคุณเปรมไปกอดแม่พลอยเลยรู้สึกว่ามันทำให้เราเขินทำให้เราเขินน้อยลงอะไรเงี้ยครับ ครับ ใช่ครับ อ่าไม่ครับคือเรา ใช่ครับคือเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ตัวละครเป็นคนไม่ใช่ความคิดของของตัวเราเองก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อก็เขาก็ เขาก็รักเรา
<laughs>
ก็จะบอกว่าเยอะมากๆครับกับกับประสบการณ์ต่างๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆที่ผู้ใหญ่ส่งเรามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานแน่นอนคือเรื่องของวิชาที่เราได้จากการ
จะเจอกันอีกเมื่อไหร่
การแสดงละครเวทีก็คือเรื่องของการร้องแล้วก็
อยากไปนี่ว่ะคอนเสิร์ตซ้อม
acting นะครับซึ่งซึ่งจะต้องเล่นให้มัน ชัดกว่ากว่าละครทีวีเยอะมากๆนะครับผมก็ได้ได้ประสบการณ์ในเรื่องของการ ใช้ จากจากร่างกายตัวเองก็สำคัญคือเรื่องของการทำงานเป็นทีมครับเพราะว่าการได้ได้ไปแสดงครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นว่าทุกคนเขาทำงานเป็น เป็นมาเป็นทีมเดียวกันเป็นเป็นสี่แผ่นดินด้วยกันก็รู้สึกภูมิใจกับกับการที่เรา เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ด้วยที่เราจะได้ถ่ายทอดความเป็นความเป็นประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็แล้วก็คุณค่าต่างๆผมเชื่อว่าใครที่ได้มาดูเนี่ยได้แบบว่า ความเป็นไทยไทยไทยแน่นอน อ่า ใช่ครับอ่าข้างๆหัวใจครับนี่ feedback ดีมากครับก็คือ ที่ feedback ดีเนี่ยเพราะว่าได้รับประกอบละครเรือนแพด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับกับโอกาสต่างๆที่ผู้ใหญ่ให้มาก็คือจากละครเรือนแพนะครับก็จะมีเอ่ออัลบั้มครับเป็นอัลบั้มเพลงนะครับของละครเรือนแพครับก็จะมีเพลงเอ่อเพลงเก่าๆมากมายของของคุณอาชรินซึ่งกันแต่งไว้ก็จะมีเพลงใหม่เพลงวันเพ็ญแล้วก็เอ่อข้างๆหัวใจครับซึ่งตอนนี้ก็เอ่อหลายๆคนก็ได้ฟังกันแล้วนะครับเห็นว่าอินใช่ไหมฮะอ่า ก็เป็นเพลงหนึ่งที่กันรู้สึกชอบมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ได้ขอกันเข้ามาเยอะนะครับผมสามารถโหลดได้ด้วยนะครับ
อ่าอีนี้อยาก
ขอบคุณครับก็ <laughs> เป็นเป็นเป็นสไตล์ใหม่ด้วยครับที่กันไม่เคยร้องคือเป็นเป็น จะมีความเป็นป๊อปใหม่มีในช่วงท้ายท้ายเพลงซึ่งเป็นการร้องแบบ ad-lib เอ่อสวนกันไปสวนกันมาครับแต่ว่าเป็นเสียงกันทั้งหมดครับก็จะก็จะมีมีความแปลกใหม่แล้วก็ชอบครับในในความในความใหม่นี้ครับเพราะว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบเหมือนกัน ก็ทำให้อารมณ์เพลงมันชัดเจนมากขึ้นด้วยดินครับเป็นละครเวทีเรื่องแรกเหมือนกันนะครับที่ได้มีโอกาสเล่นครับก็จะมีการเปิดทำการแสดงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับใครที่ อยากจะจองบัตรก็สามารถจองได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับก็ จะบอกว่าเป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่าจริงๆครับอยากให้ทุกคนได้มาดูเพราะว่านอกจากกันแล้วก็จะมีนักแสดงชั้นนำมากมายอย่างที่น่าสนใจนะครับ อาของรุ่งเกรียงไกรครับแล้วก็เดอะสตาร์ทั้งสี่คนนะครับทั้งกันทั้ง ตูมตามนะครับสิงโตแล้วก็พี่อาร์ครับตั๋วนะครับเปิดให้จองบัตรวันที่ ยี่สิบสี่ ครับเอ้ยยี่สิบหก ยี่สิบหก เปิดให้จองบัตร ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับแล้วก็จะได้ดูกันครับเปิดให้ทุกคนได้ชมกันวันที่ ยี่สิบสี่ ครับกันยายนนะครับที่พารากอนฮอลล์ครับใครที่อยากดูก็ ไปสนุกกันได้ครับแล้วก็รับรองว่าความสนุกเนี่ยมีแบบไม่จำกัดแน่นอนครับกับ guest ต่างๆมากมายด้วยครับ แล้วฉันมันสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ขอบคุณครับครับ
เอาเอากันยังไง เอาเอากัน
ผมคิดว่าการอาจจะร้องเพลงได้ดีแต่ว่าปกติเนี่ยครับในเพลงป๊อปต่างๆก็จะใช้คอร้องครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราต้องใช้พลังจากทั้งหมดเลย ว่ายากพอสมควรครับ
คือ เราก็ไม่คิดว่าจะได้
ใช่ครับผมเป็นการรวมสตาร์เดอะสตาร์ทั้งสี่คนนะครับผมก็คิดว่า แต่ละคนก็ที่ได้ส่วนหนึ่งครับ เดอะสตาร์ทั้งสี่คนก็จะเป็น ตามหรือว่า อะไรเงี้ยครับผมก็ได้ลุ้นกันก็
เปลี่ยน
ก็ดีใจนะครับก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการ
รับบทเป็นออสครับ
ไม่หรอกครับเพราะว่าคิดว่าทุกคนมีความเด่นต่างกันครับเพราะว่าอย่างอย่าง
เปลี่ยน ดุไปแล้ว
เนี่ยก็จะมีความการถ่ายทอดใน สมัยก่อนว่าเรื่องราวการ
เปลี่ยน
ต่างๆมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ
เปลี่ยน
การถ่ายทอดในเรื่องราวต่างๆกันส่วนกันเนี่ย ก็จะเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของความรักครับกับแม่พลอยซึ่ง ทำไมถึงได้ได้รักแม่พลอยมากขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงได้
สวัสดีนะครับ
หลงใหลเพลงเพราะๆให้ฟังแน่นอนครับก็อยากรู้ว่าแฟนๆจะจีบแม่พลอยยังไงก็ติดตาม
สวัสดีมากครับสวัสดีมาก
ใช่ครับไม่ไม่ได้บวงสรวงครับก็ ก็มี character ของแต่ละคน
รั
เอ่อไม่นะครับไม่ครับก็ทุกคนภูมิใจครับทุกคนภูมิใจมากๆไม่ว่าจะเป็น ตัว main หลักครับอย่างอย่าง ทาง นาทีอย่างอุ้ยครับแล้วก็แม้กระทั่ง เอ่อนักแสดงที่เป็นตัวสมทบทุกคนก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าใครที่ได้มาดูละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าต้องได้ข้อคิดแล้วก็ได้คุณค่าที่มากมายจริงๆครับกับการที่ถ่ายทอดในเรื่องราวที่พาเราผ่าน ชีวิตมาตลอดสี่ปี ชีวิตมากๆนะครับที่จะทำให้ก้าว จะบอกว่า
พร้อมครับ
ความเป็นมามันเปลี่ยนไปยังไงชีวิตคนไทยเราเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ จะพูดถึงเรื่องความรักที่สีชมพูขึ้นมาทันทีนะครับผมก็ขอกดไลค์ให้กับสีชมพูแล้วกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราได้ใส่ใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยภูมิใจในในความเป็น ความเป็นไทยที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดนะครับผมละครเวทีสี่แผ่นดินครั้งนี้ครับ